วันนี้ถูกหวยที่เวอร์สามตัวตรง
สาธุ
รางวัลที่สองพอ
สาธุ นี่ไหนเดี๋ยวแม่เอาทีวีมา
หมอนะ
อ่ะอย่ากิน ไม่เอาลูกไม่กิน ไม่กิน <laughs> โอ้โหเลอะอีกแล้ว การ์ดไม่เอาไม่กิน ไม่กินนะ ไม่กิน ไม่กิน เอาออกจากปากดิหยกกินแล้ว
การ์ดมาหาแม่ อยู่เฉย
การ์ดเอาออกเดี๋ยวนี้
ๆกินลงไปเรียบร้อย
<laughs> นั่น หมดเลย จะมีปัญหาแล้วทีนี้คืนเนี้ย
อย่านะไม่ดีนะ ทำไมกินอะไรมั่วซั่วฮะไม่ดีเลย
ก็บอกแล้วว่าห้ามกิน
ห้ามนะ ไม่มีใครพาออกไปหาหญ้ากินนะมันเคอร์ฟิวอยู่
กินอีกแล้ว ก็รู้อยู่ตัวเองว่ากินอะไรก็ไม่ได้ กินอะไรก็อาการก็จะขึ้น โรงพยาบาลเท่านั้น
ไม่น่ารักเลยไม่เอาละไม่เอาละ ไปปิดประตูไปพี่กัส ไปปิดประตูนู้นไปเดี๋ยวปิดประตูนู้นนู้น นู้นประตู ประตู
ไป ไปเดินไป ไปไหม
รู้ว่าไม่ใช่เวลา
ไป ไปไหม ไปว่าไป ไป ไปว่า ฮะ อยากน้ำนะโยกไม่มีน้ำ
มี
หมดแล้วน้ำนะไม่เหลือแล้ว <laughs>